ตอนนี้คือคันหน้ามากๆ คือมันจริงๆศัลยกรรมเป็นเรื่องไกลตัวนะคะ แต่เป็นเรื่องใกล้หน้าบุ๊คโกะมาก สังเกตจากบุ๊คโกะคือจริงๆอ่ะ เวลาที่บินได้บุ๊คโกะจะบินทุกเดือนเลยเดือนละครั้งสองครั้ง บินไปเติมบ้าง บินไปฉีดบ้าง บินพาลูกค้าไปบ้างอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคันหน้ามากอยากโดนเข็ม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 อยากโดนเข็มค่ะ อยากโดนเข็มค่ะ บุ๊คโกะว่าสิ่งแรกที่สำคัญที่สุดนะนอกจากจมูกแล้วก็เป็นดวงตา เพราะดวงตาเนี่ยคือหน้าต่างของหัวใจ ถ้าดวงตาสวย เวลามองใครเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าแบบว่ามันสื่อถึงอารมณ์ เพราะมีคนชอบชมว่าบุ๊คโกะตาสวยมากบุ๊คโกะถามจริงเหรอทำไมล่ะบอกว่าเวลามองตาบุ๊คโกะแล้วแบบตาบุ๊คโกะหวานมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบแพ้สายตาบุ๊คโกะไงค่ะใช่ คือตอนนี้หมอบอกว่าแน่นไปหมดแล้ว อยากให้หยุดก่อน แต่เรารู้สึกว่าเราจะพูดคำว่าหยุดไม่ได้ เพราะถ้าเกิดอนาคตเราเกิดอยากจะแก้อีกเนี่ยมันเป็นการกลืนน้ำลายตัวเอง เพราะฉะนั้นบอกว่าโอเค อันนี้เราเป็นการเว้นระยะแล้วกัน ช่วงโควิดเป็นการเว้นระยะที่ดีมาก ก็คือหยุดผ่าหยุดเติมก่อน เดี๋ยวพอหลังโควิดค่อยว่ากัน เพราะตอนนี้ยังให้คำตอบไม่ได้ว่าอยากทำอะไรเพิ่ม ให้รอยเต็มเลย เพราะสมัยก่อนถ้าเกิดกลับไปดูภาพบุ๊คโกะบุ๊คโกะพูดตรงๆเลยนะคะว่าบุ๊คโกะกลับไปดูทีไรบุ๊คโกะยังบอกว่าหมอเขาเก่งเนาะเงินทุกบาททุกสตางค์ที่หมอได้ไปที่เราจ่ายไปนะคุ้มทุกบาททุกสตางค์จริงๆแล้ว character หรือรูปร่างหน้าตามันก็เป็นส่วนสำคัญที่สุดไม่ได้อาจจะไม่ได้ที่สุดมากมันคือความสามารถ แต่พอเรามีความสามารถแล้วบวกกับรูปร่างหน้าตาที่มันพอรับแขกได้อะเนาะที่มันแบบว่าเอาไปขายผลิตภัณฑ์ได้นั่นนู่นนี่ได้ พอทำออกมาแล้วมันก็คุ้มค่าขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายเพราะว่าค่าใช้จ่ายทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายออกไป 4-5 ล้านได้คืนกลับมาหมดแล้ว เรื่องหนุ่มๆมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนที่แบบฮอตอยู่แล้วอะเพราะเวลาไปไหนมาไหนคือเอาตรงๆไม่ได้ว่าตัวเองแบบสวยนะ ตัวเองไม่ได้เป็นคนสวย แต่ตัวเองเป็นคนที่ตลก เป็นคนที่อารมณ์ดี character แบบน่ารัก เพราะฉะนั้นเวลาผู้จะหนุ่มๆเข้ามาเขาจะรู้สึกเข้าหาง่ายกว่าคนที่สวยเลยค่ะเขาก็จะเข้ามาหยิกแกมหยอกเข้ามาเมามอยบางทีเขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาเล่นกับไฟอยู่ เข้ามาแล้วมันออกไม่ได้นะจ๊ะ เข้าแล้วออกยากนะจ๊ะวงการนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าบุ๊คโกะเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่ได้สวยไม่ได้เพียบพร้อมตั้งแต่เกิด แล้วก็เริ่มดูแลตัวเองมาถึงขนาดนี้ไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณหน้าตาผิวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะออกง่ายๆได้ยังไง วงการนี้ไม่ได้จ้ะ เจ้าหญิงแห่งวงการวิทยุจะต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้น